สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามา อยู่ที่ห้าง อิมพีเรียลเวิลด์ นะครับสำโรงนะครับ ห้าง อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนี่นะครับ เขาก็จะมี เป็น motto ว่า The All in One นะครับ Imperial World The All in One นะครับ นี่ ซึ่งห้าง Imperial World สำโรง ห้างนี้นะครับ ก็อยู่ริมถนนนะครับสุขุมวิทนะครับ แล้วก็อยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้า สำโรงด้วยครับนี่มีสถานีรถไฟฟ้ามาสะดวกมากนะครับ คือสามารถ ลงที่สถานีรถไฟฟ้า สำโรงนะMRT นะครับ แล้วก็สามารถเดินเชื่อมต่อเข้าห้างได้สบายเลย ซึ่งประวัติของห้างนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสัก 40 กว่าปีที่แล้วนะครับ ห้างแรกนะครับเขาอยู่ที่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันนะครับ ก็คือ ชื่อว่าห้างอิมพีเรียลแล้วตอนหลังเนี่ยเท่าที่สอบถามคุยกับคน ที่อยู่ในย่านนี้เขาบอกว่าต่อมาก็จะมาชื่อว่าห้างปีเตอร์แพนเนาะ ปีเตอร์แพน แล้วก็ มาเป็นห้าง เขาเรียกอะไรนะซูเปอร์เซฟ ซึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนฝั่งเนี้ยจะเป็นซูเปอร์เซฟและอิมพีเรียลก็อยู่ฝั่งนู้นพอตอนหลัง ความเจริญมาค้าขายดีขึ้นเขาก็เลยย้าย จากอิมพีเรียลเวิลด์ฝั่งนู้นนะครับมาอยู่ฝั่งนี้แทนแล้วก็ซูเปอร์เซฟกลับไปอยู่ฝั่งนู้น <laughs> ฟังแล้วก็งงเนาะก็คือมีเป็นห้าง ซูเปอร์เซฟห้างปีเตอร์แพนแล้วก็อิมพีเรียลเวิลด์ก็คือเป็นของที่เนี่ยทั้งหมดเลย นี่ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนี่ก็จนถึงวันนี้ก็มี อายุประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ที่มาเปิดตรงนี้ แล้วปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีบิ๊กซีก็มาเช่าสถานที่ด้วยนะครับเห็นว่า เป็นชั้น 1 กับชั้น2ครับที่บิ๊กซีมาเช่าสถานที่ นี่ว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาผมพาพวกเรามาเดินดูบรรยากาศห้าง Imperial World ครับ สำโรงซึ่งเป็นห้างที่ หรูหรานะครับแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมากที่อยู่ใน จังหวัดสมุทรปราการของเรานี่นะครับอยู่ตรง สำโรงนี่แหละครับผม ซึ่งในห้างนี้นะครับก็จะ เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีโรงภาพยนตร์ นะครับ ของเครือเมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์เนาะแล้วก็จะมีเป็น อยู่ชั้น 5 นะ อันนี้เป็นหมูกระทะเห็นไหมอยู่ชั้น 5 อันนี้ยินดีต้อนรับอันนี้เป็นบิ๊กซีนะ อยู่ชั้น 5 นะครับเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น ชั้น 5ได้เป็นโรงหนัง แล้วก็มีสวนน้ำนะครับพวกเรา สวนน้ำนี่จะอยู่ในส่วนของ ชั้น 7 แล้วก็มีเป็นลานกีฬานะครับ Extreme นะครับเขาเรียกว่า Triple S นะครับเป็นลานกีฬา Extreme นี่ตรงนู้นก็จะมีเป็นแมคโดนัลล์เนาะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็น ลานที่เขาจัดกิจกรรม พวกมีขายของต่างๆนะครับเป็นเครื่องเสียง พวก Sherman พวก JBL ASUS นะครับ นี่ ดูดูเลิฟนี่เป็นสินค้าแม่และเด็กนะ นี่ แล้วก็จะมี Swensen's นะตรงนู้น มี East MR นี่ ก็คือเป็นลานตรงกลางที่เขาเอาไว้จัดนิทรรศการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ มีร้าน Derma Skin ชื่อร้านว่า อะไรอะ Eve and Boy นะ นี่บรรยากาศของ ห้าง New World ครับ เอ้ย Imperial World ไม่ใช่ New World Imperial World <laughs> เริ่มงงเลยนี่มียืดเป่าด้วยนะยืดเป่าดิยืดเป่านี่ เป็นร้านขายเสื้อยืด นี่คึกคักมากเลยนะครับพวกเราดูแล้วทันสมัย OR คือดูสะอาดสะอ้านดีครับ มี Dairy Queen ด้วยนะ นี่เรามาเดินดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้เป็นลานกว้างด้านหน้านะ ที่เมื่อกี้เราผ่านมามีแอนตี้อันนะ มีแมคโดนัลล์ มี Eat MR นะ มีคาเฟ่อเมซอน มี Swensen's นี่ เดี๋ยวพาพวกเรามาเดินดู นี่ เป็น จุดเขาเรียกอะไรนะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยสำหรับคน สมุทรปราการนะหรือคนที่อยู่ กรุงเทพ อยู่แถวสุขุมวิทบางนาเนี่ย ใกล้เคียงนี่ เห็นไหมนี่ นี่ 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 เป็นไงล่ะครับนี่พวกเรานี่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นบิ๊กซีที่เราเห็นเนี่ยเนาะเป็นบิ๊กซีฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ยเป็นแมคโดนัลล์นะครับนี่ มี Swensen's แล้วก็ จะมี Dairy Queen นะ ที่เราเห็นด้านหน้า มี สตูดิโอเซเว่นด้วย นะครับเป็นของ Apple นี่ เดี๋ยวจะบอกว่า ห้างเขาคึกคักมากนะครับ นี่ เป็น ย่านที่ คนใน แต่ละแวกเนี้ยมาใช้บริการแล้วก็คนมาจากที่ไกลๆก็มาใช้บริการเพราะที่นี่ก็มีที่จอดรถ กว้างขวางนะครับหลายๆชั้น แล้วก็จะมีนี่ได้ยินเสียงวีดวัดวีดวัด จะมีเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับ บ่อบอลด้วยนะครับให้เด็กๆมานั่ง มาเล่นกันดิสำหรับคนที่มีลูกหลานนะครับก็สามารถพามาใช้บริการได้ นี่ มีเป็นเหมือนบ้านบอลนะครับ มีตุ้มซูชิมีอินทนิน นี่ อันนี้ไดรี่ควีนนะ นี่ บองชู นี่ชาตามือก็มาเปิดอยู่ตรงนี้นะ นี่ ขายขนมปัง หอมฉุยแล้วพวกเรา นี่มี choco stick ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าขนมปังเนยสดนะโอ้โหหอมๆเลยอ่ะ ชิ้นละ22 บาทเอง นี่อะไรขายดีสุดครับ
อะไรขายดีสุดจะเป็นพวก
ใช่
stick choco stick หรือเปล่า
เนอะชิ้นก็ใหญ่ด้วยเนอะ ชิ้นใหญ่ด้วยอ่ะเห็นไหมล่ะชิ้นละ22 บาท ราคาไม่แพงเลยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่งจนถึง
จนถึง2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งเลย ขอบคุณนะครับลูก นี่ มีแบบ ผักโขมและเห็ดด้วยนะนี่ โอ้โห มีสาหร่ายครีมซอสกระเทียมด้วย นี่ อันนี้คือร้านบองชูนะนี่สำหรับคนที่ชอบขนมปังนี่ก็จะมีคิวนี่เลือก ใส่ตะกร้า ต่อมาก็จะมีวัดสันนะพวกเรา นี่มีวัดสันอยู่ตรงนี้ด้วย แหม วัดสันแล้วก็จะมีบาจาโอ้โห เป็น สินค้าเป็นยี่ห้อที่เราไม่ได้เห็นมาตั้งนานแล้วเนอะ นี่บาจา อันนี้2 กล่อง 100นะครับพวกเรา เป็นขนมเป็นเบเกอรี่ นี่ โอ้โหแบบไส้สังขยาน่ากินมากอ่ะ ปังนุ่ม ไส้สังขยา2 กล่อง 100เลยอาหารก็2 กล่อง 100นี่ มีราคาแบบย่อมเยาแบบนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ อยากจะกินเนาะ ขนมนมเนยมีพร้อมเลยนี่โอ้โห2 กล่อง 100กล่องละ50 บาทอ่ะ ไม่แพงเลยพวกเรา นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็น สังขยาเหมือนกัน มินิ ขนมปังไส้สังขยา โอ้โห น่ากินนะพวกเรา นี่ มีกล้วยเขาเรียกอะไรนะ เป็นกล้วยตากอะพวกเรา โอ้โห หนักๆเต็มๆเลยอะ นี่ โอ้โหน่ากินน่ากินกับข้าวก็มีพวกเรา นี่ เป็นข้าวกับปลาแกะ นี่แกะเองนะมีพริกน้ำปลาด้วย กล่องละ50 บาท นี่เป็นกับข้าวก็มี ผัดปลา ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายนี่ ไปเวฟกินกับข้าวสวยร้อนๆ50 บาท ไม่ต้องทำกับข้าว นี่มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะพวกเรา นี่ เซลล์ 2 for 100 บาทคะได้นะครับ2กล่อง100นี่ ขนมขนมมีหมดเลย นี่มีเปาจี่ด้วย เปาจี่ เปาจี่ก็มาขายนะ นี่ที่เป็นบาจานะพวกเรา นี่ เป็นร้านบาจา อันนี้เป็นร้าน มันตี้บิวตี้นี่ ขายพวกเครื่องสำอางเนาะ นี่ มีบาจา นี่ แล้วก็มีร้านแม็กด้วยนะ ถ้าคุณชอบยีน เราคือแม็กนี่มี motto เขาด้วยนะ นี่ แม็กยีน ถ้าคุณชอบยีนเราคือแม็กถ้ายังจำได้อยู่ นี่ ยีนอเจนเจนไหนก็แม็กยีน นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับเป็น ซาบรีนา นี่ เป็นบรานะ นี่ ซาบรีนา นี่แล้วเขาก็จะมีเป็นร้านที่มาออกบูธนะครับพวกเรา นี่ เป็นร้านที่มาออกบูธนี่ขายขนมขายของกิน เนี่ยพวก ซูชิอะไรก็มีนะพวกเรานี่ เป็นลานนะเขาเรียกเป็นลานกิจกรรม นี่5 บาทเองพวกเรา นี่ เห็นแล้วคือน้ำลายเฮือกเลย50 บาท5 บาทเอง ชิ้นละ5 บาท 5 บาท5 บาททุกชิ้นเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กระบายสีด้วยนะ นี่ มีแบบ ฮิปโปด้วย นี่ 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 นี่เป็นลูกชิ้นปิ้ง ไส้กรอก นี่ ดูซาลาเปาดิ หอมฉุยเลยพวกเรานี่ ไส้ปริ้นออกมาเลย
ไปได้จ้าสอบถามได้นะ
นี่คือทอดมัน นี่ไส้กรอก หมูทอด นี่สแกนได้ไหมสแกนได้สบายนะ หมูลูกแตงโมลูกเบลเลอร์เลย นี่ นี่ลูกชิ้น
ไว้ก่อนได้ค่ะ6 บาท 10 บาทจ้า
โอ้โห
ดูแม่ค้าได้นะคะ
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยกลิ่นน้ำจิ้มก็หอมมาก กลิ่นน้ำจิ้มก็แบบ หอมๆอ่ะ นี่
ไว้ก่อนได้นะคะ
นี่แม่ค้าเขาขยันเนอะ ไม่รู้โดนแม่บังคับเปล่าไม่รู้เนอะ โดนแม่บังคับแต่ดูท่าทางแล้ว เรียกเองกันแหละไม่ได้โดนบังคับ
ผู้ชมเดี๋ยวมา
นี่ โอ้โหลูกชิ้นเขาลูกใหญ่มากอ่ะ ไม้ใหญ่ๆเลย นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นกุยช่ายทอด นี่ ร้อนๆนี่กุยช่าย นี่กุยช่าย4ตัว60นี่เราได้ยินเสียงโป๊กปากโป๊กปาก ข้าวหลามจิ๋วบางคนที บางคนทีบางคนทีนี่มันจังหวัดอะไรครับ
สมุทรสงคราม
อ๋อ บางคนทีสมุทรสงครามนี่บางคนที ข้าวหลามจิ๋วนี่อุ้ยแต่เขาเต็มหลอดเลยนะ อันละ25 บาท นี่ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้ง ไส้กล้วย10 บาท เอาดีกว่า ผมเอาไส้กล้วย ต้องกินของโบราณ
กี่อันนี้คะ
แล้วไอ้ข้าวหลามมันมีไส้อะไรบ้างอะ
ข้าวหลามอันนี้เป็นถั่วดำเฉยๆพี่ไม่มีไส้มันจะมันๆหวานนิดหน่อย
เหรอ เหรอ
จ้ะ
อยากจะเห็นแม่ค้าทุบด้วยอ่ะเอาข้าวหลามอันหนึ่งด้วย
สีขาวหรือสีดำคะ
เอาสีดำดีกว่านี่เราจะได้ดูแม่ค้าทุบ ไม่รู้ตอนทุบก็นึกถึงใครไม่รู้นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหหอมหอมเลยพวกเราเอาหนึ่งอันแล้วก็เอากล้วย
ค่ะกล้วยกี่อันดีคะหนึ่งอัน
เอากล้วยหนึ่งอัน
จ้ะ
จ้ะ
35 บาทจ้าสวัสดีจ้า
เห็นไหมล่ะ 35 บาทก็อยู่แล้วเอาวางไว้เลยครับ
ได้ พี่เอาขาวหรือเอาดำจ๊ะ
นี่เวลาก็ทุบดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวดำกี่อันคะพี่5 บาทสี่อัน100ดำอย่างเดียวเลยเนาะ
นี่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  นี่ชอบอีตรงก็ทุบนี่แหละอยากถามว่าตอนทุบนึกถึงใครไม่รู้ <laughs> ใช่
ดำนะนึกถึงคนที่เลือกมากแล้วพี่
นี่รู้สึกคนที่เลือกมากตายแล้วลูกค้าเตรียมตัวเลยนะ
ไม่ยอมซื้อหนูสักทีไง
ดีเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อย่านะ
ก็ได้นะ
อย่าดื้อนะลูกบอกลูกเลยว่าอย่าดื้อนะแม่ตีตายเลยนะ
ค่ะ สั่งซะดีๆ
<laughs> ทั้งลูกทั้งลูกทั้งพ่อของลูกเลยนะ <laughs> แม่ตีตายเลยนะบอกให้ อย่ามาล้อเล่นนะ
ลูกโดนประจำไงจ้าพี่
ใช่ไหม โตหมดแล้วบ้างป่ะนี่
โตแล้ว8 ขวบแล้ว
เห็นไหมล่ะไม่ตีแล้วเนอะ
ค่ะ ตีไม่ได้แล้ว
ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
ตีเดียวมันย้อนกลับผู้ชายด้วย
เหรอมีคนเดียวเหรอ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มีคนเดียวใช่ไหม
จ้ะ
เก่งมากพอแล้วเนอะคนเดียวก็เหนื่อยแล้วเนอะ
โอ้ยเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ใครเลี้ยงอยู่อ่ะ
ย่าค่ะ
อ๋อดีเนอะแม่ย่าเลี้ยงแล้วแม่ย่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
ใช่ แม่ย่าหนูอยู่หนองคาย
อ๋ออยู่อำเภออะไร
อำเภอพลพิสัยค่ะ
อ๋ออำเภอพลพิสัยแล้วตัวเราเองเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนไทยใหญ่
อ๋อเป็นไทยใหญ่
คนเหนือใช่แล้ว
โอ้แต่ก็พูดชัดแจ๋วเลยเนอะไม่เห็นหลันไม่เห็นอะไรเลยเนอะ
ใช่
ก็แสดงว่ามาขายของนานแล้วเนาะ
นานแล้วค่ะตั้งแต่มาเมืองไทยก็ชอบอาชีพขายของไง
เก่งอ่ะกี่ปีแล้วที่เราเป็นแม่ค้ามาเนี่ย
ก็15 ปีเกือบ20 ปีแล้วมั้งพี่
โอ้เห็นไหมล่ะ
มาตั้งแต่15ตอนนี้ก็ 33แล้ว
โอ้โห เก่งมากอ่ะแล้วพูดถึงไอ้นี่คือเราขายให้เขาหรือเราทำเอง
<laughs> ขายให้เขาค่ะ
เหรอ
ค่ะใช่นี่เจ้าของเนี่ย
เรา ถ้าเกิดทำเองเราทำเองจะได้มายากไหมสมัยเนี้ย
มันก็ยากนะพี่มันก็ต้องมีคนทำ
เหรอ
หลายขั้นตอน
อ๋อไม่แล้วถ้าเกิดว่าเราไปรับมาสินค้ามาขายเองอะไรเองเงี้ย
พวกเนี้ยมันเป็นของสดเขาจะไม่รับ
อ๋อ
ไม่ส่งค่ะเพราะว่ามัน
อ๋อมันเสี่ยงด้วยเนอะ
กลัวมันเสียอะไรเงี้ยเขาจะทำเองเป็นครอบครัว
เออ อ๋อคือมันก็ต้องอาศัยคนที่เขามีสินค้าเนอะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ข้าวหลามอ่ะเราคิดว่าถ้าเรามาขายเองมันจะดีกว่าเราไปเป็นลูกจ้างเขาไหม
ก็ดีนะพี่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราเคยคิดไว้บ้างไหม
คิดเยอะคิดตลอดเลยค่ะ <laughs> อยากเป็นไอ้นี่ของตัวเอง
เหรอ จะเป็นเจ้าของตัวเองแต่ก็ยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ตกผลึกเนอะยังไม่ลงตัวใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเนอะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันก็ดีอย่างเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก
ใช่
ก็คือเราก็ขายตามหน้าที่เรา
ใช่
แล้วก็ มัน
แต่มันก็กดดันเพราะว่า
กดดันเหมือนกันใช่ไหม
มันช่วงมันเงียบแล้วก็เครียด
เออเราก็เครียดไปกับเจ้าของอะเนอะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยแบบไม่รู้ไม่ชี้เนอะ
ไม่ได้ขายสบายใจนะ <laughs> ขายไม่ได้สบายใจนะคะ
เออเห็นไหมล่ะ คือเราก็ต้องรับผิดชอบเนอะ
ใช่
แต่พูดถึงเราก็พออยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็น เขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วย
อันนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์เป็นค่าแรงตายตัวเลยค่ะ
เหรอแต่เราก็อยู่ได้สบายๆ
จ้ะ ใช่
เออดี
พออยู่พอใช้
พูดถึงแล้วทุกวันเนี้ยต้องถามว่ามีความทุกข์อะไรบ้างไหม
<laughs> ก็
มีไหม
<laughs> มี
คือที่เป็นความทุกข์คืออะไรครับพอจะบอกได้ไหมความทุกข์ของเรา
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้มันเป็นความลับเนอะ
ค่ะ
แล้วมีความสุขไหม
ก็มีความสุขการขายของเนี่ยแหละค่ะกับลูกค้าใช่สวัสดีจ้า
ก็คือ จริงเนาะจริงเนาะได้พูดได้คุยเนาะ ได้ขาย
มันเสีย
นี่ฟาดเลย นี่แหละนี่แน่ <laughs> นี่แน่
สแกนได้เลย
เออเห็นไหมล่ะ วันวันหนึ่งก็คือใหม่ๆก็คงเมื่อยอะเนาะ แต่หลังๆนี่ก็ชินแล้วเนาะ
ชินแล้วค่ะ
ใช่ นี่ โอเคนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เขาก็ย่างกันใหม่ๆเลยเห็นไหมควันออกเลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
มีสองไส้ขอบคุณครับ นี่ แล้วก็เขามีเป็นข้าวหลามช็อตด้วยนะพวกเรา เขาข้าวหลามหลอดเหรอ โอ้นี่ไงอ๋อข้าวหลามช็อตนี่ไง มันจะเป็นไส้ มีเผือกนะ มีเผือกแล้วก็มีเขาเรียกแปะกล้วยเนาะ นี่ เขาขายเป็นอย่างนี้เลย ชุดหนึ่ง100 บาทมีสามช็อตนี่ นี่อันนี้ก็จะเป็น แซลมอนดองนะ เป็นกุ้งเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสาหร่าย มีข้าวกับปลาด้วย40 3 กล่อง 100พวกเราดูดิ โหน่ากินมากอ่ะ ขายถูกเลยนะพวกเรา กล่องละ40 บาท นี่ กล่องหนึ่งประมาณเหรียญกว่าๆเองก็อิ่มได้นะพวกเรา นี่40 บาทเอง3 กล่อง 100ส่วนร้านนี้เขาจะขายลูกชิ้น
แวะได้จ้า
โหเห็นไหมล่ะ
ลูกชิ้นอร่อยอร่อยแบบนี้เลย
เห็นไหมล่ะ
ร้อนๆเลย
จนแบบน้ำจิ้มจะหมดหม้อแล้วอ่ะ
ใช่
เขาขายดีมาก
อร่อยขายดีมากเลย
ใช่ บอกว่ากลิ่นน้ำจิ้มก็หอมมากเลยเนาะ
โอ้
นี่ดูแม่ค้าเดี๋ยว <laughs> แม่ค้าขายของทั้งวันเลยไม่รู้กินข้าวกินปลาบ้างหรอด้วย
กินแล้วขอบคุณนะคะ
<laughs> กินแล้ว เยี่ยมมากเลยนี่แล้วก็มีน้ำตาลสดด้วยนะ
อร่อยน้ำตาลสดก็อร่อย
นี่มาจากแม่กลอง อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
วุ้นลูกตาลครับ
โอ้ ลูกตาล คือส่วนใหญ่ก็เอาไปกินกับน้ำแข็งอะเนาะ
ใช่
ใช่ไหมกินกับน้ำแข็งอ๋อ มันเหมือนกับกินมันเป็นหวานหวานอ่ะเป็นเหมือนกับน้ำแข็งของหวานเงี้ยเนาะอ๋อ แล้วบางส่วนเขาก็ไปใส่ไอติมด้วยป่ะ
ใช้ได้ค่ะ
เออนี่มีน้ำตาลสดด้วยนะเขาขายเป็นแก้วนี่แก้วละ20ถ้าเป็นโอ่งก็30นี่ ใส่วุ้นลูกตาลเพิ่ม10 บาท นี่
นี่ช่องอะไรเนี่ยครับ
ช่อง YouTube ช่อง Zoom Tour
ซูมทู
Zoom Tour
ซูมทัวร์
Zoom Tour ZOOM Zoom แล้วก็ TOUR
แอบฟังก่อนเผื่อแอบเข้าไปดูมีหนูด้วยแน่เลย
มีต้องมีหนูอยู่แล้วเอามากดติดตามเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
Zoom Tour นะ ZOOM Zoom YouTube แล้ว TOUR ขอบคุณนะครับ นี่ ใช่นี่อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มเนาะ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็มีแคบหมู นี่ โอ้ สำหรับคนที่อยากกินแบบของอร่อยอร่อยเนาะนี่มีไส้อั่วด้วยเชียงใหม่ นี่ไส้อั่ว นี่บรรยากาศนะนี่คือเป็นลานข้างล่างนะพูดถึงที่นี่ก็คึกคักดีนะครับพวกเรา นี่ พอเรามาเดินมุมที่เป็นแบบออกร้านขายอาหารเราก็แบบว่า <laughs> เราก็ต้องมีแวะเพราะเราก็ชอบกินเหมือนกัน นี่ ก็จะมาออกร้านขายแบบนี้เลยนี่เป็นกิจกรรมเนาะเป็นลานกิจกรรม นี่ทางด้านในนู้นก็จะมีเป็นแว่นท็อปเจริญนะพวกเรา นี่สำหรับคนที่อยากมาตัดแว่นนะ เนี่ยพวกเครื่องถ่ายเอกสารพวกเขาเรียกอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วตรงนี้เขาจะมีแบบเป็นลิฟต์ด้วยนะครับเป็นลิฟต์ขึ้นไปชั้น5ไปชั้น7ชั้น6ชั้นว่าอะไรก็ว่าไปเขาก็จะมีเป็นตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็มุมสุดเข้าไปตรงนี้ก็มีธนาคารนะพวกเรา มีธนาคารด้านในมีธนาคารด้วยนะ สะดวกสบายเลยนะ มีธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย แล้วก็มีธนาคารกรุงศรี นี่ในนี้มีร้านทองเลยนะพวกเรา นี่ พูดถึงเข้ามาที่นี่นี่คือเข้ามาทีเดียวนี่ได้ครบหมดเลยแหละพวกเรา อย่างที่เขาบอกเลย one for all ฮ่าฮ่านะสำหรับคนที่เข้ามาในนี้นะจะมาธนาคารจะมาซื้อทองจะมาซื้อของกินข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีเป็นด้านที่ว่าเป็นของบิ๊กซีอะครับที่เขามาเช่าที่นะครับ ก็สามารถนี่พวกเราดูคนเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งที่ในกรุงไทยก็มีนะ นี่พวกเราดูคนเนี่ยคนคึกคักมาก นี่เรายังไม่ได้ เดินขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนก็จะมีอย่างที่บอกอะเป็นสวนน้ำนะอยู่ชั้น 7 แล้วก็จะมีเป็น ลานกีฬา extreme นะครับที่ เป็น Triple S นะครับ แล้วก็มีโรงหนังอยู่ชั้น 5 นะครับ มีสารพัดครบครันเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในย่านนี้ก็เรียนเชิญนี่ มีร้านเทวินอยู่ด้านนู้นด้วย นี่ คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยนะครับ ว่างๆก็ เข้ามาพิมพ์ข้อความคอมเมนต์กัน มาติมาชมนะครับ หรือว่าจะให้เราไปถ่ายคลิปที่ไหน เราก็ยินดีนะครับ ยังไงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ช่องเราจะได้ไม่เงียบเหงาเนาะแล้วก็ผมก็จะอ่านคำคอมเมนต์เองทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดีดีร้านเทวินนี่ มีร้านซาติน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ นี่ เป็นห้าง Imperial World สำโรงนะครับพวกเรา นี่เป็นอีกหนึ่งห้าง ก็ฝากพวกเราที่ อยู่ในย่านนี้หรือคนที่จะผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะได้เลยนะครับ Imperial World สำโรง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย